สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่ในสวนกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้หนูจะพาไปชมบอนสีสวยๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ มาที่ต้นแรกเลยนะคะต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ของ เรียกทรัพย์นะคะ ใบนี้จะเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขากำลังจะออกดอกนะคะเรียกทรัพย์เขาจะเป็นไม้ใบกลมนะคะ เส้นใบเข้มๆแบบนี้ค่ะ ใบกลมม่องเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียกทรัพย์จะมีแบ่งอยู่ที่กระถาง4นิ้ว100 บาทนะคะ ชื่อดีมากใบแข็งนะคะ อันนี้คังจินดานะคะ เป็นไม้ที่แตกหน่อเก่งมากนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยวถ้ามีแบ่งนะคะ หนูจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเขาโตอีกนิดหนึ่งนะคะ สำหรับด้านนี้จะเป็นหงดรุณนะคะ หงดรุณ ใบเป็นพุ่มดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับหงดรุณเป็นไม้ใบยาวนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ ตัวนี้ตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวนะคะ สำหรับตอนโตก็จะกัดลายประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ไซส์ที่ส่งก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ หงดรุณเป็นไม้ใบยาวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกใบหอกนะคะ อันนี้เป็นใบหอกสีโทนอมม่วงนะคะ นี่ใช่หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้นลูกเริ่มมีออกแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ใบหอกโทนอมม่วงนะคะ อำนาจนะคะอำนาจตอนนี้มีแบ่งนะคะ อยู่2ไซส์นะคะ คือ100กับ150นะคะ ใครสนใจไซส์ไหนแจ้งได้เลยนะคะสำหรับอำนาจเป็นไม้หูยกนะคะ ตัวนี้สีสวยมากค่ะ ชื่อดีด้วยนะคะ มันจะออกโทนส้มๆแดงๆนะคะ ตัวนี้เวลากัดแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะ พระโมคคัลลานะ ตัวนี้มีกระถาง4นิ้วนะคะ แบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะ ตอนเด็กๆเขาก็เขียวค่ะ แล้วก็เริ่มกัดสีแดงข้างในมาแบบนี้นะคะ สีสวยมากนะคะ พระโมคคัลลานะมีแบ่งแล้วนะคะ50 บาทค่ะสำหรับใครที่รออยู่นะคะ อันนี้ก็ใบน่ารักมากนะคะ อันนี้คือเทพสถิตนะคะ เทพสถิต ออกโทนส้มแดงนะคะ สีสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรัตนมณีนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เวลาเนี่ยค่ะ เป็นพุ่มสวยดีมากเลยนะคะ รัตนมณีก็จะมีแบ่งนะคะ กระถาง4นิ้วนะคะ ตอนนี้มีไซส์100แบ่งนะคะ ใครสนใจรัตนมณีโทนหวานๆนะคะ ใบพุ่มๆนะคะ ก็มีแบ่งแล้วนะคะสำหรับไซส์100นะคะ นี่ค่ะ ข้างๆกันตัวนี้จะเป็นปราสาททองนะคะ ปราสาททอง นี่ค่ะ ปราสาททองเขาจะออกสี บางคนก็จะเรียกแดงนะคะ แต่หนูว่ามันน่าจะเป็นแดงแดงส้มๆนะคะ เพราะว่านะคะ ถ้าแดงจะเป็นแบบเขื่อนนะคะ เขื่อนด้านนู้นเลยเขื่อน ปราสาทชลสิทธิ์นะคะ แต่อันนี้มันจะออกแดงๆส้มๆนะคะ สีสวยมาก ปราสาททองจะมีต้นลูกแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ปราสาททองเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยมากนะคะนี่อันนี้ต้นแม่เขาค่ะ อันนี้หนูจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าใบน่ารักดีค่ะ สีสวยนะคะ ฟอร์มแบบพุ่มๆนะคะ ใบดกๆ นี่เลยเมื่อกี้นะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ตัวนี้ต้นลูกน่าจะมีอีกหนึ่งต้นนะคะ จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะเป็นไม้ทนแดงค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้เลิศมงคลนะคะ สีแดง นี่นะคะ ก็จะเป็นออกเขียวนะคะเขียวด่างขาวแล้วก็มีชมพูละเลื่อนนิดหน่อยตรงโคนใบนะคะ สีสวยดีนะคะ อันนี้ก็ดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์ป้ายสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่สีสวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทองระยะนะคะ ทองระยะ ตัวนี้ต้นลูกจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ทองระยะจะออกสีเปอะๆค่ะ แล้วก็จะออกเขาเรียกอะไรพื้นส้มละเลื่อแบบนี้นะคะ สีสวยมากทองระยะนะคะ ชมพูด้านขวาก็เป็นลูกไม้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ สีหวานๆเลย อันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะชะงักนิดนึง เพราะว่าเอาไปผ่าหัวมาแล้วก็ลูกเริ่มออกแล้วนะคะ อันนี้คือโฉมปานนะคะโฉมปาน จริงๆแล้วพื้นเขาจะออกชมพูละเลื่อนะคะ ตัวนี้เวลาโตเต็มที่นะคะ อันนี้ก็มีแบ่งนะคะ ทรงใบสวยนะคะ ทรงใบคล้ายๆใบโพเลยนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา โฉมปานนะคะ ให้ไป100 บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ไก่นะคะ อันนี้นางมัสซีนะคะ โอ้ตรงนี้สวยมากนะ อันนี้มหาชัยนะคะ มหาชัย มหาชัยยังมีต้นลูกแบ่งนะคะ อยู่ที่150 บาทนะคะ อันนี้เป็นหนุมานนะคะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะแผงนะคะ ออก ใบเล็กๆกว่าหน่อยนะคะ นี่ค่ะลายสีชมพูนี่นะคะ นี่คือเทพนรสิงห์นะคะ เทพนรสิงห์ตอนนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ ตัวนี้ตอนเด็กจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็มีแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ ยังเขียวอยู่เดี๋ยวหนูพาไปชมอีกทีนะคะสำหรับเทพนรสิงห์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพา เลาะชมไปด้วยกันเลยนะคะ อันนี้เสวตโลหิตนะคะเสวตโลหิต โทนชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะคะน่าจะอันนี้น่าจะต้นอื่นใช่เลย ใบอื่นมานะคะ ดาบซามูไรใบจะยาวแบบนี้นะคะ เป็นใบไผ่นะคะ ดาบซามูไรแล้วก็จะกัดแดงแดงเขียวแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตอนเด็กเขาจะเขียวนะคะ มีแดงกัดมาละปะปลายแบบนี้ค่ะ ยิ่งโตยิ่งใบยาวสวยนะคะ ดาบซามูไรนะคะ ค่ะอันนี้ตั้งแม่พันธุ์ชุดใหม่นะคะ มีหลากหลายสีมากนะคะนี่ค่ะ หมุนมาให้ดูนะคะ นี่ อันนี้เป็นราศีนะคะ ขวามือนี่จะเป็นราศีกุ้มนะคะ นี่ตัวนี้เขาเพิ่งเปิดตัวออกมาได้ไม่นานนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูภาพมุมกว้างนะคะ ที่เห็นใบยาวอยู่นี่นะคะ นี่มีหลายแบบเลยนะคะอันนี้คือลนพักนะคะยักษ์ลนพัก นะคะนี่ก็ใช่ค่ะ ยักษ์ลนพักจะมีแบ่ง100 บาทนะคะแต่อีกแบบหนึ่งจะเป็นพญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสนคือตัวนี้ค่ะ มันเบียดกันอยู่นะคะนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะพญาสุรเสน จะคล้ายๆกันเลยส่วนใบนี้นะคะต้นนี้อันนี้คือพิษณุโลกด่างนะคะพิษณุโลกด่างเป็นไม้ใบยาวนะคะตัวนี้ อันนี้ก็โทนชมพูนะคะอันนี้คือประชานะคะประชายิ่งโตยิ่งสวยนะคะเส้นใบเขาจะตัดกับพื้นสีชมพูนะคะตัวนี้ประชาค่ะ อันนี้จะเป็นจันฉายนะคะจันฉายหนูผ่ามาแล้วนะคะแต่ว่าน่าจะไม่งอกนะคะก็เลยยังไม่ได้มีมาแบ่งพี่ๆเลยนะคะเป็นไม้ที่สีสวยมากนะคะตัวนี้เดี๋ยวถ้า นั่นต้องผ่าชุดใหม่เดี๋ยวจะเอามาแบ่งเพิ่มเติมนะคะตัวนี้ ส่วนอันนี้นะคะชื่อว่าไตรภพนะคะ นี่อันนี้ก็ใช่ใบเดียวต้นเดียวกันนะคะ ไตรภพอันนี้มีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะน่าจะเหลืออยู่1ต้นค่ะไตรภพ อันนี้นะคะคือไก่แก้วมาลายทองทั้งหมดเลยนะคะถ้ากัดเต็มที่เนี่ยมันจะทึบได้ทั้งใบแบบนี้เลยนะคะสีแบบไปทั้งใบเลยนะคะ นี่ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะจากที่เขาเป็นพื้นออกสีเขียวนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูใบล่างนี่เป็นเขียวแบบนี้นะคะตอนเด็กๆนี่นะคะไก่แก้วมาลายทองนะคะตัวนี้จะมีกระถาง4 นิ้วนะคะแบ่งอยู่ที่200 บาทนะคะเผื่อใครสนใจไก่แก้วมาลายทองนะคะนี่ อันนี้ก็สวยนะคะโทนหวานสีชมพู อันนี้น่าจะชื่อว่า พลอยไพรินนะคะหรือเพชรไพรินหนูไม่แน่ใจนะคะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะตัวนี้หนูไม่ค่อยแม่นค่ะนี่นะคะออกสีชมพูสวยมากนะคะตัวนี้ ส่วนอันนี้ชาละวันนะคะชาละวันนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ขอบใบก็จะผิวๆด้วยนะคะตัวนี้ชาละวันนะคะ ส่วนชาละวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้า หนูเพิ่งไปย้อนดูคลิปเมื่อกี้นะคะตอนเช็คคลิปบางพันหนูลืมบอกราคาก็ยังไงพี่ๆสนใจพันไหนก็จดชื่อไว้ได้เลยแล้วโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0642824363 นะคะเดี๋ยวหนูเช็คไม้ให้อีกทีนึงนะคะหรือว่า add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาก็ได้นะคะส่งรูปมาก็ได้ค่ะ ไลน์ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้มุมบนซ้ายมือตรงนี้นะคะ สแกนเป็นเพื่อนกันไว้ก่อนได้ค่ะ เพราะว่าเผื่อว่าชื่นชอบบอนสีนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ทุกๆเย็นเลยนะคะ หนูก็จะพาชมแม่พันธุ์ไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีต้นไหนมีลูกแบ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะคะ สำหรับชาละวันนะคะ ตอนนี้มีต้นกระถาง4 นิ้ว แต่ต้นแบบว่ากระสีใหญ่มาแล้วนะคะ น่าจะประมาณ 20-30 เซนได้แล้วนะคะ ความสูงก็จะให้ไปอยู่ที่ราคา 300 บาทนะคะ ชาละวันนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีแบ่งนะคะ สีชมพูตัวนี้หวานๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามีบางแบ่งเดี๋ยวจะแจ้งให้อัปเดตให้ทราบในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สวยมากนะคะ อันนี้คือนางมัสซี อันนี้กัดเต็มที่แล้วนะคะ จะออกโทนประมาณนี้ค่ะ นางมัสซีนะคะ นาลีบุรพานะคะ นาลีบุรพาเป็นไม้ป้ายนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวป้ายชมพู แต่ตรงเขียวนะคะเขาจะกัดสีมาอีกนะคะ กัดมาอีกแบบนี้ค่ะ ตรงป้ายชมพูเขาก็จะป้ายทึบๆนะคะ ตัวนี้สำหรับนาลีบุรพาหนูจะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายที่สวยแล้วก็ทนใบแข็งด้วย นี่ก็เป็นบรรดาลูกไม้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เทพธิดานะคะ เทพธิดา สีสวยมาก ค่ะแอบมีน้ำนิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้น้ำค้างจะเยอะนะคะ เพราะว่าเริ่มหนาวแล้วนะคะ พลอยชมพูนะคะ ตัวนี้มีแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะสำหรับพลอยชมพูเป็นไม้โทนเข้มๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ามีจุดตัดสลับนะคะ สวยมาก ตัวนี้มีแบ่ง 80 ค่ะ นี่นะคะ ใครชอบโทนเข้มๆนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นจังหวัดนราธิวาสนะคะ ใบกลมนะคะ ย้อนแสงนิดนึงนะคะ นี่ สวยมาก ตัวนี้จะมีแบ่ง 100 บาทนะคะ จังหวัดนราธิวาส เป็นออกแดงนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าในกล้องมืดนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นใบไผ่ มาดูใบไผ่กันบ้างนะคะ วันนี้จะพยายามรวบรวมใบไผ่ที่หนูพอจะมีนะคะ ที่แบ่งพี่ๆได้ก็เดี๋ยวเอามาให้ชมนะคะ อันนี้คือใบไผ่มีชื่อว่าหลวงพ่อพูนนะคะ จะเป็นโทนชมพูนะคะ กัดมาเรื่อยๆค่ะตัวนี้นะคะนี่จนเป็นใบชมพูใบยาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกที่หนูมีแบ่งนะคะสำหรับหลวงพ่อพูน ต้นลูกจะอยู่ที่150 บาทนะคะ ใบไผ่ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นไผ่ด่างนะคะ อันนี้มีชื่อว่ากระบี่ในร้อยนะคะ กระบี่ในร้อย อันนี้มีไซส์กระถาง4 นิ้วแบ่ง150 บาทนะคะ กระบี่ในร้อยนะคะ นี่เป็นโทนแบบด่างนะคะ ตัวนี้ด่างแต่ละใบก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้พญาหงส์นะคะ ให้ดูใกล้ๆ เห็นหูใบชัดๆนะคะ ไม้ที่มีหูใต้ใบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่หูเขาจะอยู่ใต้ใบนะคะ อันนี้คือพญาหงส์นะคะ บางครั้งก็หนูก็ชอบเรียกว่าพญาหูนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับพญาหงส์นะคะ มีหลายตัวมากๆค่ะไม้ที่มีหูใต้ใบนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่มีหูใต้ใบนะคะ อันนี้อะไรไม่รู้ค่ะแต่ว่าแจ่มมากน่าจะเป็นลูกไม้นะคะ ลาตีประดับดาวนะคะตัวนี้จะโทนเข้มนะคะโทนมืดนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีจุดๆเม็ดชมพูนะคะอันนี้ถ่ายยากนิดนึงนะคะย้อนแสงเดี๋ยวหนูหามุมใหม่ก่อนค่ะนี่ค่ะจะมืดๆประมาณนี้นะคะราตีประดับดาว อันนี้สาวโพธารามนะคะกัดเต็มจะเป็นแบบนี้นะคะจากที่เขาจะเขียวนะคะตอนเด็กๆนะคะสวยมาก อันนี้มีแบ่ง40 บาทนะคะสาวโพธาราม อินทรรังสรรค์นะคะอินทรรังสรรค์ตัวนี้ค่ะต้นแม่เขานะคะเดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกนะคะต้นลูกจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะนี่เวลาโตเขาจะกัดลายมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่ก็พรหมฤาษีนะคะข้างๆกันพรหมฤาษีเป็นไม้ป้ายนะคะแล้วก็เอกลักษณ์ที่เด่นๆเขาเลยคือก้านแดงนะคะพรหมฤาษี พรหมฤาษีก็มีแบ่ง80นะคะ นี่อันนี้ก็คือเดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะอันนี้คือหงเหินนะคะหงเหินสำหรับหงเหินก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทค่ะนี่อันนี้จะเป็นเทพอมฤตนะคะเทพอมฤต ตัวนี้เป็นไม้กัดขาวค่ะยังกัดได้อีกนะคะกัดจนเป็นพื้นขาวเลยตัวนี้มาจากสีเขียวนะคะเขียวแบบ เขียวทั้งใบเลยนะคะตัวนี้มีแบ่ง100 บาทเป็นไม้หายากนะคะแล้วก็กำลังตามหากันอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้นางกิรินีเทวีนะคะตับนางสงกรานต์ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะนางกิรินีเทวี อันนี้มหาชัยนะคะมหาชัยจะอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะสวยมากตัวนี้ค่ะมงคลมณีนะคะมงคลมณีเป็นไม้แบบว่ากลมๆแป้นๆนะคะตัวนี้อันนี้จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะมงคลมณีใบแข็งมากค่ะตัวนี้ ทับทิมบุรพานะคะตัวนี้ออกแดงมาแล้วค่ะอันนี้ให้ไปต้นละไซส์นี้หนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะกระถาง4 นิ้ว กะลาโหมนะคะกะลาโหมเผื่อใครสะสมตับที่เป็นโทนเข้มนะคะอันนี้ชื่อว่ากะลาโหมรากทะลุแล้วนะคะนี่แอบเห็นเมื่อกี้อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะกะลาโหม ทองสำริดนะคะตัวนี้เริ่มกัดมาแล้วนะคะนี่อันนี้อยู่ที่ราคา100 บาทนะคะรากทะลุเรียบร้อยทองสำริดค่ะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าลูกไม้หรือว่าที่คำพรนะคะ นี่ค่ะอันนี้หนูให้ไปราคา100 บาทนะคะนี่สีสวยมากนะคะ สีแจ่มมาเลยอันนี้กล้องจริงนะคะกล้องสดเลยนะคะ อันนี้ผีเสื้อสมุทรนะคะเริ่มกัดหน้ามาแล้วจากที่ตอนเด็กๆเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้หนูให้ไปราคา50 บาทนะคะผีเสื้อสมุทรนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีใบหอกนะคะ สีนี้มาแบ่งด้วยนะคะ ใบหอกใบไผ่ สีสวยมากนะคะ ออกแดงแบบแดงเหลือบๆนะคะ สีสว่างค่ะตัวนี้ อันนี้นะคะ ฟอร์มประมาณนี้ค่ะ กระถาง4 นิ้วนะคะ ฟอร์มเตี้ยๆ อันนี้ให้ไปราคา 120 บาทค่ะ เป็นใบหอกนะคะ สีอะไรดีนะคะหนูให้เป็นรหัสใบหอกกอไก่แล้วกันนะคะ มนเทียนทองนะคะ มีพี่ๆถามถึงกันเยอะเลยนะคะ ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มกัดมานะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ นี่มนเทียนทองนะคะ ถ้าใครรับหนูก็ให้ไปอยู่ที่ต้นละ150 บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมแม่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งออกชุดใหม่นะคะ ชุดนั้นหมดรุ่นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ สีมันจะแบบออกส้มๆค่ะ ตัวนี้มนเทียนทองไม้ใบยาวนะคะ ไม้เก่าค่ะนะคะ เทพนรสิงห์นะคะ ตอนเด็กเขาจะเขียวแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ กระถางละ150ค่ะ ไซส์4 นิ้วนะคะ ยักษ์ตีเมฆค่ะ อันนี้ไม้เก่านะคะ ตับรามเกียรติ์เป็นยักษ์อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างหายากเลย สีสวยมากนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา200 บาทนะคะ ใครสายสะสม รากทะลุเรียบร้อยค่ะ ยักษ์ตีเมฆนะคะ อันนี้สอนรักนะคะ ไม้เก่าที่พี่ๆถามกันมาเยอะนะคะ หนูมาอัปเดตไซส์ให้นะคะ มันจะเป็นไซส์4 นิ้วนะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ เขาจะต้นไม่สูงมาก เป็นไม้ฟอร์มกลางค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ ชื่อว่าสอนรักค่ะ เท่ากันหมดเลยนะคะ พอมีสำรองอยู่นะคะ ตัวนี้สอนรัก อันนี้คือดาบซามูไรนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ เป็นไม้ใบไผ่ใบยาวนะคะ ตัวนี้กระถางละ250 บาทนะคะ ดาบซามูไรนี่ค่ะ อันนี้เป็นหงส์ตะรุนไซส์ที่ส่งนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ เริ่มกัดมาแล้วแบบนี้นะคะ หงส์ตะรุนจะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ คุ้มมากนะคะ เพราะว่ากัดลายมาบ้างแล้วแบบนี้ค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ตัวนี้ก็ป้ายสวยนะคะ กระถางนี้หนูขออยู่ที่ราคา160 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันนี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้พ่อนะคะ หรือว่ามีชื่อแล้วนะคะ ชื่อเพชรศรีนินนะคะ เพชรศรีนิน อันนี้ให้ไปราคา150 บาทค่ะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์ตัวนี้ก็เป็นไม้ป้ายค่ะ อันนี้ให้ไปราคา150 บาทนะคะ เทพเทวฤทธิ์ค่ะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อพูนนะคะ ตอนเด็กๆจะเป็นฟอร์มประมาณนี้ค่ะ อันนี้150 บาทนะคะ เพชรลาหูนะคะ เพชรลาหูอยู่ที่กระถางละ100 บาทค่ะ เพชรลาหู เดี๋ยวหลบแดดนิดนึงนะคะ จะได้เห็นสีจริงๆนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นดารานพรัตน์ทั้งหมดเลยนะคะ แต่อันนี้ยัง เขาเรียกอะไร ยังโตไม่เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ไม้โทนชมพูนะคะตาละแม่จันทาเป็นไม้ที่คล้ายๆโทนคล้ายๆตาละแม่กุสุมานะคะ แต่ตัวเนี้ยใบจะเงาแล้วก็สีชมพูแจ่มกว่านะคะตาละแม่จันทาจะอยู่ที่กระถางละ50 บาทเท่านั้นนะคะรากทะลุเรียบร้อยค่ะ กระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้ขุนพลอาสาศึกนะคะ ไม้ใบยาวนะคะ เส้นใบชัดมากค่ะตัวนี้ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ ขุนพลอาสาศึกเนี่ยค่ะราตรีประดับดาวสีจริงเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ สีสวยมาก อันนี้นะคะหนูให้ไปไซส์นี้อยู่ที่ราคาต้นละ 90 บาทค่ะ ราตรีประดับดาวใบเขาจะป้อมๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งใบใหญ่ค่ะ อันนี้ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภตอนนี้มีไซส์100แบ่งนะคะ ไซส์200ตอนนี้หมดแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาต้นละ100 บาทนะคะ ดูความรากของเขาค่ะ รากทะลุแล้วอ้าวกล้องหนูไม่โฟกัสไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ100 บาท ราศีพฤษภออกสีหวานๆด้วยนะคะ มีเม็ดแดงบนพื้นใบค่ะตัวนี้ อันนี้นะคะ หัวใจมังกรนะคะ ไซส์นี้เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ ต้นละ100 บาทค่ะ หัวใจมังกร นี่ค่ะโฉมปานนะคะ เขาจะชมพูละเลื่อมาแบบนี้นะคะนี่ต้นแม่หนูชะงักนิดนึงเพราะว่าผ่าหัวไปนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะโฉมปานทรงใบสวยมาก เป็นบอนเก่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่น่าเก็บมากค่ะ ตัวนี้โฉมปาน อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ ที่เขาจะกัดสีมา อันนี้เริ่มมีกัดมาบ้างแล้วนะคะ นี่หนูไม่แน่ใจว่าต้นแม่หนู ลงไปคลิปที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะหนูเจอลูกเขาหลงอยู่หนึ่งต้น เป็นกอมาเลยนะคะ อันนี้หนูให้ไปราคา60 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวถ้าหนูเจอรูปนะคะ หนูจะเอารูปให้ชม ที่มันกัดคล้ายๆเพชรเจ็ดสีนะคะ ใบพื้นใบเขาอะค่ะ สวยมาก พรมฤาษีนะคะพรมฤาษีจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะนี่อันนี้อินทราลังสรรค์นะคะ น่าจะใบ มันๆนะคะ ใบจะมันๆเงาๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา80 บาทนะคะ กระถาง4 นิ้วค่ะ นี่ฟ้าสางนะคะ สีหวานมาก ฟ้าสางจะอยู่ที่ราคา120 บาทนะคะ รากทะลุเรียบร้อย ตัวนี้เป็นไม้ที่ สวยนะคะ เขาแบบว่าสีในแต่ละใบเขาจะแบบ เคิร์นค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพื้นหลักของเขาเลยคือชมพูนะคะ ชมพูแบบอมเขียวขาวนิดนึงนะคะ120ค่ะตัวนี้นะคะ อันนี้แบบหนูเห็นของพี่ๆที่ได้ไปถ่ายกลับมาให้ชมนะคะ สวยมากนะคะตัวนี้ อันนี้สาวโพธารามนะคะ ตอนเด็กเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ไซส์นี้นะคะจะอยู่ที่40 บาทนะคะ ตอนโตเขาจะกัดขาวแบบต้นแม่ที่หนูให้ชมนะคะนี่อันนี้ กาบเขียวนะคะ หรือว่าตอนนี้มีชื่อแล้วนะคะ ชื่อหลวงปู่อ่ำหรือหลวงพ่ออ่ำหนูไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้หนูให้ไปราคา80 บาทนะคะ โตกัดลายลายชมพูนะคะ สวยมากค่ะตัวนี้ ลูกไม้ไก่นะคะ อันนี้จะใบพลิ้วๆเลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะจะเห็นไหมคะในกล้องนี่จะกัดๆมาด้วยนะคะ ออกโทนแดงค่ะ ลูกไม้ไก่สีแดงนะคะ กระถางนี้หนูขอ100 บาทค่ะ นี่นะคะ เป็นลูกไม้ไก่ค่ะ เป็นไม้ผ่ามาแล้วนะคะ แต่ว่าพอผ่ามาแล้วก็ยังไม่นิ่งอยู่ดีนะคะนี่ก็เลยขายในนามลูกไม้ไปก่อนนะคะ ยังไม่มีชื่อค่ะ กันหาชาลีนะคะ กันหาชาลีไม้เก่าอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นไม้ที่ยิ่งโตยิ่งกัดสวยรากทะลุเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่กระถางละ300 บาทนะคะ ราคาสูงนิดนึงนะคะ เป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะ ขายสายสะสมนะคะ สีสวยมากนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเห็นนะคะ ถ้าติดตามดูทุกเย็นอยู่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็พี่ๆติดตามกันทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้ก็เริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วค่ะ300 บาทนะคะ กันหาชาลี เดี๋ยวถ้ายังไงหนูพาไปชมอีกรอบนึงนะคะ อาจจะเป็นคลิปต่อๆไปนะคะ หนูฝากติดตามด้วยนะคะ นี่ อันนี้เป็นลูกไม้ใบพัดค่ะ โทนเข้มนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ลูกไม้ใบพัดโทนเข้มนะคะอ๋อแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สั่งซื้อบอนสีนะคะ หนูจะมีของแถมให้นะคะสำหรับท่านที่สั่งซื้อเกิน 200 บาทนะคะ ในคลิปก่อนๆมานะคะ ก็จะเป็นแบบตัดใบไปให้พี่ๆสามารถลงปลูกได้เลยนะคะ หนูก็ลืมแจ้งในคลิปนะคะ ลงปลูกได้เลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะมีหัวน้อยๆแล้วนะคะ ก็ลงปลูกได้เลยนะคะ รากเดินดีมากก็ ค่ะถ้า ยังไงก็ถ่ายรูปกลับมาให้ชมได้นะคะ อันนี้เป็น ลูกไม้ใบแข็งนะคะ สีแดงที่อยู่ตรงก๊อกน้ำนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดจำได้ เจอลูกเพิ่มอีก1ต้นนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ ใบแข็งใบทนมากนะคะ ที่หนูถ่ายให้ชมนะคะ ต้นแม่ของเขา อันนี้นะคะหนุมานเชิญธงนะคะ ฟอร์มสวยมากเนี่ยค่ะ นี่หนุมานเชิญธงก็ลากทะลุแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะหนุมานเชิญธงเขาจะกัดพื้นออกชมพูและเลื่อมานะคะ พญามัจจุราชนะคะ หน้าใบเงาสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่ทนทานมากๆเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา150นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดจำได้นะคะพญามัจจุราชเนี่ยเป็นไม้ที่หนูเอาออกมาวาง ข้างนอกนะคะ แบบไม่หล่อน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ใบก็ไม่ยุบนะคะ หัวก็ไม่ค่อยจะเขาเรียกอะไรไม่ค่อยจะให้หัวเท่าไหร่นะคะ ทนมากใบก็ดกนะคะ ตัวนี้ นางสุชาดานะคะ พี่ๆหลายท่านถามมาทุกคลิปเลย ก็ยังพอมีอยู่นะคะ จะอยู่ที่ต้นละ50 บาท เขากำลังทยอยออกค่ะตัวนี้ ลูกไม้ต้นนี้สีแจ่มมากค่ะ เอาใจคนชอบโทนแบบแจ่มๆโทนชมพูนะคะ สีสันสดใสค่ะ ตัวนี้นะคะหนูให้ไป120 บาทนะคะ มีต้นเดียวรากทะลุเรียบร้อยค่ะพระโมคคัลลานะจะประมาณนี้นะคะ ต้นละ50 บาทค่ะทรัพย์เศรษฐีนะคะ ตอนนี้มีไซส์กระถาง4 นิ้วแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคา50 บาทค่ะทรัพย์เศรษฐีม่านนางพิมพ์นะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีนี้ค่ะ จะเริ่มกัดมาเรื่อยๆนะคะ กัดชมพูทั้งใบ ตัวนี้อยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ ม่านนางพิมพ์ ตัวนี้จะถ่ายยากหน่อยเพราะว่าทรงใบเขาจะหันออกข้างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ต้องหมุนนิดนึงนะคะ สวยมากตัวนี้เป็นม่านนางพิมพ์นะคะ สีแจ่มทะลุพื้นหลังมาเลยนะคะเมื่อกี้ อันนี้คือตาละแม่จันทานะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะตาละแม่จันทา สีชมพูสวยมากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ แจ่มมาก ปานตะวันนะคะ จะอยู่ที่ราคา 50 บาทค่ะ ปานตะวันนะคะ โทนเข้มๆเลยโทนเข้มไปแล้วมาดูโทนแดงเงาบ้างนะคะ ตัวนี้คือสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิจะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ตัวนี้โตมีหูใต้ใบด้วยค่ะ สุวรรณภูมิ นินซับนะคะ นินซับตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ใบป้อมๆกลมๆแบบนี้ค่ะ สีสวยนะคะ ตัวนี้นินซับค่ะ สวยมาก อันนี้ไม้ป้ายนะคะ มหาราชนะคะ มหาราช ตัวนี้จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะ มหาราชสีสวยออกป้ายชมพูนะคะ ตัวนี้ฟอร์มสวยมาก บัวหิมะนะคะ บัวหิมะจะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ บัวหิมะ อันนี้ไม้กาบนะคะ ตัวนี้จะชื่อว่าเทพบรรพตนะคะ สีสวยมาก สีออกชมพูนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะ เทพบรรพตสีหวานค่ะ วันนี้มีศิลาหุ้มทองแบบด่างมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะ นี่ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคา 160 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พญาพันวังนะคะพญาพันวังจะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะพญาพันวัง เริ่มกัดมาแล้วค่ะ ไม้มีหูใต้ใบตัวหนึ่งนะคะ สีถนนชัย ตอนนี้มีแบ่ง2ไซส์นะคะ100กับ150นะคะ ใครชอบไซส์ไหนแจ้งได้เลยนะคะ สีถนนชัยค่ะ มีหูใต้ใบนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งหูเยอะค่ะ ตอนเด็กแต่ยังไม่ค่อยมีนะคะ มิ่งมเหสีนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่โตแล้วใบใหญ่นะคะ แล้วก็ตอนโตจะมีหูด้วยนะคะ ใต้ใบ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ มิ่งมเหสีสีสวยด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ฟอร์มสวยมากนะคะ อันนี้คือแบบ ล้นกระถาง4 นิ้วแล้วนะคะสำหรับดารานพรัตน์นะคะ กระถางนี้นะคะ ไซส์นี้หนูขออยู่ที่ราคา470 บาทนะคะ คุ้มมากเพราะว่ามันเกินไซส์กระถางไป up 6 up 8ได้แล้วนะคะ ไซส์นี้ดารานพรัตน์เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ความสูงของเขาจะไม่สูงมากนะคะนี่ค่ะ มีหลายต้นอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจดารานพรัตน์นะคะ ทักมาสอบถามก่อนได้ค่ะ ตัวนี้มีหลายไซส์อยู่นะคะ ไซส์ที่ราคาอันนั้นกว่านี้ก็เริ่มออกแล้วนะคะ อันนี้โทนเหลืองนะคะ ลูกไม้เหลืองตัวนี้หนูขออยู่ที่130 บาทค่ะ ลูกไม้เหลืองวันนี้มีมาแบ่งต้นเดียวนะคะ ลูกไม้เหลืองนี่ค่ะ บอกว่าลูกไม้เหลืองจากคลิปนี้เลยก็ได้นะคะนี่ค่ะอันนี้คือไก่ฝรั่งนะคะ หน้าออกส้มๆค่ะตัวนี้นะคะ ไก่ฝรั่ง อันนี้มีแบ่งนะคะอยู่ที่50 บาทนะคะ กระถาง4 นิ้วนะคะนี่พามาชมแม่เขาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือลูกไม้ใบแข็งที่หนูพูดถึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นลูกเจอเพิ่มมาอีกหนึ่งต้นนะคะ มีแบ่ง100 บาทค่ะ สีสวย ก็สวยนะคะ สีใบสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้ก็ลาตีประดับดาวนะคะ นางกิรินีนะคะ นางกิรินีเทวี บดินเดชานะคะ ตัวนี้สีออกส้มๆค่ะ ส้มๆแดงๆนะคะ เนี่ยค่ะ กัดเต็มของมนเทียนทองนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีออกส้มๆนะคะ นี่เลย ใบบอนเก่านะคะ ตัวนี้เส้นใบเป็นเอกลักษณ์มาก สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0642824363 นะคะ หรือว่าเพิ่มเพื่อนเบอร์นี้แล้วทักไลน์มาก็ได้นะคะไลน์หนูก็เบอร์นี้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครสั่งซื้อนะคะ ก็ยังมีแถมให้เช่นเดิมนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่เลือกไม่ถูกนะคะ หรือว่าอยากให้หนูจัดให้นะคะ ก็จะมี โปรคุ้มๆให้อยู่นะคะ ที่แบบตั้งงบมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจัดไม้ไปให้แบบนี้ก็ได้นะคะ โทรมาสอบถามก่อนได้ค่ะเผื่อใครอยากลองปลูกบอนสีนะคะ แล้วก็คำถามที่ถามเข้ามาเยอะเลยว่าหน้าหนาวบอนจะยุบหรือเปล่านะคะ ไม่ยุบนะคะ แต่ต้องรอน้ำตลอดนะคะ บอนนอกตู้ในตู้ด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยอากาศมันจะเย็นนิดนึงนะคะ ก็ หรือว่าพี่ๆอาจจะไม่เชื่อนะคะ ว่ามันยุบหรือไม่ยุบนะคะ สามารถย้อนชมคลิปเก่าได้นะคะ เพราะว่าหนูทำ YouTube มาประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ กว่านิดเดียวนะคะ ก็ครบปีพอดีนะคะ สามารถย้อนกลับไปชมคลิปเก่าได้ว่าบอนไม่ยุบนะคะ บอนสีอยู่ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มีข้อสงสัยมีข้อสอบถามนะคะ ถามเข้ามาได้ตลอดนะคะ โทรมาถามก็ได้นะคะ หรือว่าแอดไลน์เพิ่มเพื่อนกันมาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ